ครับผมขุนหาญ ดาบจิตบางรักครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วันครับ
หนึ่งเดือนแล้วนะ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ใช่ดาบจิตบางรักครับ
ก็อยู่ที่การอ่ามีใครเป็นคู่เป้าซ้อมอยู่นะตอนนี้
มีธีรพงษ์น้ำพุเน้นเพชรเนี่ย
อ่าก็เพื่อพี่ๆในค่ายอยู่เนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ครับ อายุยี่สิบเอ็ด
สูงเท่าไหร่
ตัวร้อยเจ็ดสิบครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
ห้าสิบห้าสิบเอ็ดครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
เอ่อตั้งหลัก
วันนี้เลยต้องมาเจอกับจอนนี่นะหรือเพชรดำเคยต่อยกันยัง
ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลยศึกษาเก่งมาต่อยยังได้ดูยัง
อ่า
เขามวยสไตล์
มวยเตะต่อยครับ
วันนี้มาเจอเขาเนาะวางเกมวางแผนให้ดี
เอ่อก็เรียบร้อยวางแผนไว้แล้ว
ตามสไตล์อ่าล่าสุดต่อยไปที่
ทูปฏิมีครับ
วันนั้นเป็นไง
แพ้คะแนนครับ
พาแพ้คะแนนมาวันนั้นต่อยอยู่เวทร้อยเท่าไหร่
แล้วแต่
ร้อยแปดวันนี้ต่อยร้อยเจ็ดแล้วต่อเขาด้วยหนึ่งปอนด์ด้วย ไหวไหม
ไหวครับ
ไม่น่ามีปัญหานะ
ครับ
แล้วถ้าเกิดเข้าชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาดร้อยเจ็ด
น่าจะมาเกินนิดหนึ่งครับ
มาเกินถ้ามาเกินก็มาวิ่งยืดเส้นยืดสายเนาะร่างกายไปนี่กี่เปอร์เซ็นต์
พร้อมร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
อ่าวันนี้พอมาแจ้งเกิดที่นี่เอาชนะนะ
ครับ
คุมมากี่กิโล
สามโลกว่า
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้
เอ่อหกสิบกว่าครั้งครับ
คนจังหวัด
ศรีสะเกษครับ
อ่ะฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจให้นะครับไปในที่ครับ
พร้อมแจ้งเกิดนะอ่ะขอให้โชคดีก่อนครับ
ครับ